สวัสดีครับ เซเว่นครับ เซเว่นไหนหันหน้ามาทางนี้ทางนี้ อันนี้คือการเดินทางของนักเรียน ยสสแปดศูนย์ผู้รู้ชลบุรี สัตหีบ เราจะไปส่งนักเรียนกันสามคน จะไปส่งให้คุณครูละ อันนี้ส่งไปหาอนาคตที่ดีนะทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้า โอเคนะเด็กๆ สู้ไม่สู้ เอ้ย เอ้ย มองไม่เห็นหน้า ไหนทางนี้ดิ ไหนดู เอาหันหน้าหน่อย
โทษกล้องเลยนะ โชว์นิ้วหน่อย
ตรงตรงนี้จะอยู่ใน YouTube นะ
ต้องโทษกล้องเลย
สู้ไม่สู้ สู้นะ สู้สู้สู้เซเว่นไหนดูดิ ระพีพัฒน์แล้วมีใครมั่งนี่สามคน อนาคต เป็นอะไรมั่งนี่ตำรวจทหาร ตำรวจกับทหาร ข้าราชการหรือจะไปเป็นคนขับอะไรก็ได้
ไปเป็นลูกน้องประยุทธ์ดีกว่า เป็นคนดี
<laughs> อ่าน้องบิ๊กด้วย อ่านี่ใครนี่น้องคิง
อะไรก็ได้
คิงครับ สวัสดี
สวัสดีครับยาย
สวัสดีน้องคิง อันนี้วิดีโอได้นี่นี่นี่ใครทอปัดจ้า ทอปัดยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน เอ้ย น่ารัก โอเคค่ะ เออ แค่นี้นะ กินข้าวกันพักรถ เดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนกันละ อันนี้ นี่ อันนี้คนนี้แล้วพีพัฒน์สู้นะ สู้นะครับผม สู้เพื่อตัวเอง